สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้เรามาพ่นบิวเวอเรียนะครับเนาะ เอาบิวเวอเรียครับ กันแมลงนะครับเนาะมาพ่นมันครับ กันแมลงไว้ก่อนครับนี่เป็นข้าวกินเนาะ อันนี้ตองแปดครับ เอาพ่นบิวเวอเรียไว้ก่อนครับผม มันเป็นข้าวกินนะครับเนาะเราบ่ต้องใช้สารเคมีพ่นครับ ชีวภาพครับผม ใช้บิวเวอเรียเนาะ ก้อยพ่นมันไปอ่ะครับผม ครับ เขียวนะครับเนาะ ครับ ออกงามครับตองแปดเนาะ เป็นแก่ออกงาม อันนี้แฮม สัก5 วัน 6 วันก็ปลูกได้แล้วแกเนาะครับเนาะ ยาวแล้วเนี่ย ครับ เอามาพ่นกันแมลงนะครับเนาะ เอาบิวเวอเรียพ่นครับ มันเป็นข้าวไว้กินนะครับ เอาใจบิวเวอเรียกับไตรโคโดมานะครับเนาะพ่นครับ7 วันพ่น7 วันพ่นครับ เอาป้องกันโรคนะ ป้องกันโรคที่มันเกิดขึ้นครับ เมื่อมันเกิดขึ้น เมื่อแมงมันลงนักล่ำไปนะครับเนาะ มันเทามันครับ เอาใจสารเคมีมันก็บ่ไหวครับค้นพ่นมันก็บ่ไหว เลยต้องใจแบบชีวภาพครับ ลาขาวนะครับเนาะ ฆ่าแมลงนะครับเนาะ ใจพ่น เมื่อกี้ของผมที่ห้านผมก็พ่นไตรโคโดมามาเดียวนี่ครับผม เลยมาหันเปิ้นพ่นก็เลยมาดูครับผม นี่สัก5-6 วันนี้ก็ดีปลูกแล้วครับ น่าจะดีปลูกแล้ว ครับ วันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับที่รับชมและกดติดตามให้กำลังใจนะครับเนาะขอบคุณครับ
ให้ได้มีจอมให้นั่นเรียบได้